สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ชาวขอนแก่นสู่สุคนครับ วันนี้เป็นวันแรกของงานนะครับ ที่พุทธมณฑลขอนแก่น พุทธมณฑลอีสานขอนแก่นครับ ครับ งานมื้อแรก ไฟประดับงามเลยว่าต่อไป มื้อนี้มาชมเสียงอีสานครับ เยี่ยมชมภายในงานครับ บรรยากาศภายในงานพุทธมณฑลอีสานขอนแก่น มื้อนี้มื้อแรกกับเสียงอีสาน
เจ้าก่อนเนี่ย เจ้าก่อนที่จะลงตรงเนี้ย
บรรยากาศภายในงานครับ พุทธมณฑลอีสานขอนแก่น รถหลายแฮงมื้อแรก โอ้ย มีร้านกับข้าวครับ โอ้ คือยังงานไหมน้อยเลย คิดว่าปีนี้เป็นปีแรกครับ คิดว่าปีต่อไปอาจสิมีอีก วันที่ 9 ถึงวันที่ 15 เห็นหมอลำหลายคณะอยู่ แต่มื้อนี้เสียงอีสานครับมื้อแรก ก็เดี๋ยวพาไปเบิ่งหมอลำ บรรยากาศงานไหมน้อย งานไหมน้อย บ่รู้ว่าชื่องานว่าชื่อหยัง พุทธมณฑลอีสานขอนแก่น โอ้ รองเท้าสวย บรรยากาศภายในงานครับ หน้างานครับ วันนี้วันแรก งานเสียงอีสาน สถานที่กว้างขวางครับ อ้อมสังกะสี แต่ว่าบ่ได้เก็บบัตร บรรยากาศในงานครับ มาคนกำลังเข้ามาครับ โอ้ ลาดปูนไว้อย่างดีเลย
การทำการแสดงของทีมงานเสียงอีสานแล้วนะครับ และก่อนการแสดงบนเวทีจะเริ่มต้นขึ้น ที่ท่านได้เห็นบนเวทีอยู่ณขณะนี้ คือเหล่าบรรดาอาจารย์นักดนตรีประจำทีมงานเสียงอีสานครับขอเสียงตบมือดังๆต้อนรับเสียงอีสานแบรนด์ครับ บ้านพักเสียงอีสาน บ้านเลขที่5 5 5บ้านหนองใสตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ร่วมกับขนมปังโกลเบอิ่มคุ้มเต็มคำ บริษัทนีออนไว้ไทยแลนด์นัชยาคลินิกน้ำดื่มดีอาดริงสุภลัยฟาร์มวิวสันตพลฟิลดีสุขสำราญข้าวกล้องหอมมะลิ กินแซ่บร้านตำกระเทยสาเกน้ำปลาร้าร้านตำกระเทยสาเก อีเจ๊แจ่วหอนแอนชาบูหมูกระเทยและบริษัทท็อปไลน์มิวสิก ขอจูงมืออันสูงเกียรติของพระเดชพระคุณท่าน พบและสัมผัสกับผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีของทีมงานเสียงอีสาน ได้ณโอกาสนี้ เชิญครับ 50 ปีเสียงอีสาน กับสุดยอดคอนเสิร์ตหมอลำเก้าลำตลอดกาล
50 ปี เสียง อีสาน หมอลำตำนานไม่มีวันตาย สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น รักษา วัฒนธรรมอีสานเฮาไว้ จากวงดนตรีเล็กๆก้าวสู่คณะหมอลำวงใหญ่ วันนี้เรามี DNA รุ่นใหม่ เป็น ฟีนิกซ์ไฟ แห่งเสียง อีสาน
เสียงอีสานจะเป็นนิรันดร์ไม่มีวัน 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 เสียงอีสานจะเป็นนิรันดร์ไม่มีวัน
เดียวในโลกเท่านั้น จะเป็นนิรันดร์
สุดยอดหมอลำเก้าลำตลอดกาล ขอนำพาทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของคอนเสิร์ตในช่วงแรก มอบหน้าที่ให้กับน้องแอนนาเสียงอีสานมอบความสุขให้กับแฟนๆอัปซาร่าลงฟ้า
สวัสดีค่ะ คือเอาสลาลงฟ้ากายตาพญาเพิ่นเข้าใจว่าโลกเป็นดานยาเสจนลงสาวพลาผู้พาดังดินถึงดินดาวจนเรื่องเขา เจ้ามาจากแคว้นแดนใดหรือเหี่ยวลงมาแต่ป่าฟังเล่าได้บ่นะหรือต้องใส่ภาษาสวรรค์คงมีอุบายพิเศษเป็นเหตุให้พ่อกันมาปรากฏได้ต่อหน้าชาวนา งามจนบ่อยาก คือเอาสลาลงฟ้ากายตาพญาเพิ่นเข้าใจว่าโลกเป็นดานยาเสจนลงสาวพลาผู้พาดังดินถึงดินดาวจนเรื่องเขาทำหลังครั้งเก่า ซาแต่กี้ละมันเอาทางวันจังน้ำจังย่อยอาจแสนอัศจรรย์ใจเจ้า และจักเป็นคนอันใดจังได้ใกล้หรือไผเจ้าเจ้าจังลองมาให้ยืนท่าเพียงเงาคือถึงมนต์ต้องให้ลงไหลมัวเมาเห็นบ่ทางเจ้า หรือต้องเอาไปถึง ฟ้า เพิ่น ทางวัดจังน้ำจนน้อยอาจแสนอัศจรรย์ใจเจ้า และจักแม่นบุญอันใดจังได้ไกลหรือไปเจ้า เอาจังลองมาให้ยืนชาเพียงเงาคือถึงมองตองให้หลงไหลมัวเมาที่บ่ทางเจ้า คือเอาสลาลงป่ากายตาพญาเพิ่นเข้าใจว่าโลกเป็น ยามสาจะลงสาพลา อายินถึงดาวจนเลยเลือกเท้าความรักครั้งเก่า ศาสตร์แต่กี่ละเป็นเอาอย่างช้างวัดจะน้ำจนน้อยอาจารย์แสนอัศจรรย์ใจเจ้า และจะเป็นบุญอันใดจังได้ไกลหรือไผเจ้าเจ้าจังลองมาให้ยืนชาเพียงเงาคือถึงมนต์ตองให้หลงไหลมัวเมาผิดบ่ทาเจ้า หรือต้องเอาไปคือ อาเพิ่ง ขอบคุณค่ะ
เธอสดใสไม่ฟังต้องมองทำเอาฉันละลายแทบตัว ใจมันเต้นตึกตึกตักตักรู้ตัวไหมนะว่าฉันรออยู่ขอให้